วันนี้ไปด้วยไหม ไปไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่า ปืนแดง
กินไปแรง
ๆนี่ตัวใหญ่ๆนี่ไง
เออ
เดี๋ยวพ่อเอาหน้ากากออกก่อน
เดินมาเดินมาเดินมาหาแม่แล้ว
แดงไอหลี
ไป อ่าเออ แต่มาหาพี่ละคนไปล้างไปล้างไปล้าง
โอ้ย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 
มีแอคโคด้วย มา ตีตาโคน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 
ชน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  ไปชนไฟไปชนไฟไปชน
ใครนะ โอ้ยพี่เขาทำไมกิน
ค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวมันล้ม
ตัวอาแกนแกนี่ไหม
อะไรกูอัพสแตร์ขึ้นเลย
โอ้มีปลาด้วยปลาตองปลาขึ้นไปดูปลาดีกว่าข้างบนมีปลาด้วย
มีปลาด้วยลูก
บนมีปลาตัว ที่บ้านอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวแม่พาไปดู
ที่บ้านอยู่ตรงไหน
นั่นไงปลาเต็มเลย
ในปลาเต็ม ปลาเต็ม ปลาอะไร
แม่มันก็ติดปลาตองดาว ปลาอีตู
ปลาอะไร
ปลาเสือ
นี่คือปลาอะไร
ปลาปกเหลือง
นี่คืออะไร
เนี่ยปลาเสือตอลายใหญ่
นี่คืออะไร
อันนี้อวน
นี่คืออะไร
ปลาน้ำหมึก
นั่นปลาอะไร
ปลาจาน
นั่น
โอ้ตัวนี้บิ๊กมากปลาบึกลูกเห็นไหม ปลาบึก
แล้วแม่ละหมุนตัวนี้แล้วแม่ละหมุนตัวนี้แล้วแม่ละหมุน
มันหมุนหมดนะสี่อันเลยนะ แล้วหมุนไหม
ละหมุน
กี่อัน
ใครพาดูนะตอม
สี่ใช่ไหม
ตอมทำให้ใครพาดูวันหมุนหมุน
ใครใครพาหลาดู
หรือ
แม่ อืม
ตัวนั้นออกนิดนึง
กลัวเหรอลูก
หัว
มันมีเสียงด้วยนะตอม
มันโผล่หน้ามาแล้วมันโผล่หน้ามาแล้วแม่ดูสิ
ตอมแอบดู
เออต้องแบบดู โผล่หน้ามาพ่อไปใกล้ๆ
แดดแดดแดด
สวัสดี
ก๊อกก๊อกสิตอม
เนี่ยตรงนั้นมีเซ็นเซอร์
<laughs> ทำกลัวป้ามา
อ๋อมันไม่น่า ร้อนไหมหนู
ดูพ่อ พ่อผู้กลาง
บริการบริการ
บริการเด็กตอมจ่ายตังค์พ่อด้วยนะ
ภาพสวยๆพี่ตอมรู้ไหมนั่นประเทศลาวนั่นน่ะ
ประเทศลาวที่ไม่ใช่ประเทศไทยไงลูก
เพื่อนบ้านเรา
ดากดากเปียก
มันเป็นทะเลทะเล
ขย้ำอะไร
ดากเปียกแล้วพ่อ
ว้ายเปียก
มาลูก
ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน
ก็ค่อยกลับโรงแรมแล้วค่อย
<laughs> หรือ ไม่คิดว่าจะลงมาเล่นน้ำเลยไม่ได้เอากางเกงมาเอามาแต่แพมเพิร์ส อ๋อพอรู้แล้วห่อแบบตอนเป็นเบบี ห่อผ้าอ้อม
เออใช่ พ่อดูดูดูท่า
ลึกยังลึกยัง
ลึกเลี้ยว <laughs> ลึกเลี้ยวลึกก็รู้จักเหรอ
ลึกแล้ว <laughs> เอาพอใส่
โอ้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 ปลาหล่อ ปลาหล่อเรียกตัวเองว่าปลาหล่อ เหยียบน้ำตกโอ้โอ้โอ้
มันลื่นเนาะ
นี่แหละลูกตรงนี้แหละตรงนี้เราอยู่ตรงน้ำตกแล้ว ไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้วลูกไหลแล้วตรงนั้นไงแล้วแม่เอาไป
แม่เบาๆนะ
พ่อ
ครับ
มาว่าง
หมวกเด็กร่วงเปียกไหม
พ่อมาเอา
โอเค หมวกเด็กร่วงแล้ว
โอเคตรงนี้เราอยู่ตรงน้ำตกแล้วลูก <laughs> มันก็ไหลไปทางโน้นน่ะลูก
<laughs>
แต่ตรงนั้นน้ำใสน้ำสะอาด
ไหนไหนเดินไปสิ
มันมันเดินไม่ได้เพราะมันเดินลำบาก กลัวกลัว
ตัวนั้นน้ำปุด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  น้ำปุดปุดปุดลุ ตัวนั้นตัวตัวตัวนั้นปุดลุ
ตรงนั้นมันพลุพลุยังไงลูก พลุแปลว่าอะไรลูก
แล้วเราจะ
อ๋อมันผุผุผุไงพ่อมันพูดพูดน้ำผุดบุดรอดน่ะเหรอ เออน้ำผุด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 
พี่พี่เอาอะไรลงไป
<laughs>
พี่เคลี้ยงก้อนหินดังปุ๊กน้องตามลองดูสิเคลี้ยงไปทางนู้นนะ เอาลูกเล็กๆนะลูกโยนไปทางนู้นทางนู้นว้าย ตาม ปุ๋ง <laughs> เอาอีกเอาอีก เอาลูกเล็กๆนี่นี่อะ ปุ๋งเลย
วิ่งเว็บ
ทางนู้นทางนู้น
ตัวนั้นผีโป๊ตัวนั้นผีโป๊
ตัวนั้นพี่โป๊ะ พ่อพี่โป๊ะ <laughs>
ปลาน้ำโป๊ปลานี่โป๊
ปลานี่กับปลานี่โป๊ะ
อ่ะโยนเลยลูก
ย้อนบุ๋มเลยลูก
ตุ่ม อากาศดีมากๆเลย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน แม่หมดพลังแล้ว เรากำลังจะไปซื้อข้าวกิน
ประมาณนี้
<laughs>
หันหน้ามาหน่อย มืดมาก
เออ ถูอะไรเยอะแยะ ที่เขาเล่น
อ่ะแม่ อ่ะพี่ตอม
เอาพี่ตามมาให้พี่เขา
ตอมให้พี่เขา
ใส่โอ่งๆนะนะใส่ตรง
เอาใส่โอ่งเอาเอาเงินโลกไม่ใช่ของเล่น <laughs> เอาใส่ให้พี่เขา ใส่อะไรแล้วกันครับ อ่าพี่ตอมออกมาลูก
เขาดูอยู่
อ๋อดูใกล้ๆเลย พี่เล่นเก่ง
พี่ดูหน่อยนะครับ
เล่นอะไร
พี่มีซอลูกซอ อยู่นี่ก็ดีตรงนี้ก็ตรงนี้
แม่หลานจะไปไหน